กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเพิ่มยอดแชร์ของโพสต์ใน Facebook นะครับ อาจจะมีวิธีการเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมจะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ kmmtta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็ให้คลิกมาที่สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับ เขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลเบอร์โทรแล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กที่2ช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลเนี่ยพยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานได้บัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้ก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปนะครับ เราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ kmmtta.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาได้นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านบนตรงนี้ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ IG TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ในส่วนนี้เราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วมาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราต้องการจะเพิ่มแชร์โพสต์นะครับก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็ เลือกมาที่เพิ่มแชร์โพสต์เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการต่อนะครับ ในบริการจะมีหลายบริการเลยนะครับก็จะมีความเร็วนะครับแล้วก็ rate ราคาของบริการที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้ก็เลือกได้เลยว่าจะเลือกใช้เป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมจะเลือกเป็นบริการตัวนี้นะครับ พอเราเลือกบริการกันแล้วด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นคำอธิบายของบริการนะครับ ต่อมาในส่วนของลิงก์ก็ให้กลับไปที่Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ของโพสต์นะครับโดยการกดที่แชร์แล้วก็กด คัดลอกลิงก์เลยนะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์นะครับแล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณนะครับอยากเพิ่มยอดแชร์เท่าไหร่ก็ใส่ได้เลยนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับ พอเราใส่กันไปเรียบร้อยนะครับค่าบริการเขาก็จะคำนวณให้เราด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชมก็แค่กดสั่งซื้อไปนะครับ พอเรากดสั่งซื้อกันแล้วนะก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราพบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ต่อมานะครับก็ให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ ในหน้านี้เนี่ยก็จะมีเลขออเดอร์ที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมาแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คด้วยนะว่าลิงก์โพสถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยเพราะถ้าใส่มาไม่ถูกต้องนะครับยอดแชร์จะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับแล้วก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็มียอดจำนวนเงินในเว็บไม่เพียงพอนะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับและยังไม่เคยเติมเงินกันเลยแกคุณผู้ชมนะครับกดมาที่เมนูเติมเงินนะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเอาเลือกนะครับหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน QR Code นะครับ อันนี้สามารถเติมได้ทุกธนาคารนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำที่1บาทเองนะครับ ต่อมาช่องทางที่2จะเป็นช่องทางชิวเพย์เนี่ยก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกใช้งานนะครับ ช่องทางที่3จะเป็นช่องทางอังเปาวอลเล็ตนะครับ ช่องทางที่4ก็จะเป็นช่องทางคริปโตนะครับ ช่องทางที่5เนี่ยก็จะเป็นช่องทาง TrueMoney Wallet นะครับและช่องทางสุดท้ายจะเป็นช่องทาง Binance นะครับ เอาสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะทดลองใช้งานฟรีกันก่อนที่จะเติมเงินนะครับก็กดมาที่เมนูรับของขวัญเลยนะครับเขาจะมีของขวัญให้เรารับฟรีเนี่ยก็จะเป็นของ TikTok นะครับจะมีเป็นยอดวิวยอดไลค์นะครับและยอดติดตามนะครับ ก็แค่นำลิงก์ของตัวเองมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนนะครับแล้วกดรับของขวัญได้เลยนะครับ ก็รับได้ทุกๆ6ชั่วโมงนะครับก็สามารถเข้ามาทดลองใช้งานฟรีกันได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตัวนี้ยอดแชร์นะมีอยู่ที่14แชร์นะครับเดี๋ยวผมจะลองกด refresh หน้าจอนะครับเพื่อดูว่ายอดแชร์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตัวยอดแชร์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง120แชร์กันแล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะมีขึ้นเกินมาบ้างเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะทางเว็บก็มีการแถมเราด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับพอยอดแชร์ขึ้นกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เหมือนกันนะครับก็ให้กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็มากดคัดลอกลิงก์ตรงนี้เลยนะครับแล้วแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เลยนะครับโดยที่เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับถึง 5% กันเลยนะครับ และหากว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดติดปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อมีตรงนี้กันเลยเขาก็จะมีออเดอร์ติดต่อมีเนี่ยครับ2ช่องทางนะครับอาจจะมีเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีข้อมูลมาบอกกับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ